สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงสารจากผู้พัฒนานะครับฉบับใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องของการตีบวกนะซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนแบบ หัวร้อนแล้วก็รอคอยสิ่งนี้กันมาเยอะมากๆนะครับบางคนรอจนเลิกเล่นไปแล้วก็มีนะครับผมอ่ะ โอเคนะฮะมาดูกันนะครับสารจากผู้พัฒนาวันที่ 20 ธันวาคมส่งท้ายปีกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันแรกเนี่ยก็คือปรับค่าใช้จ่ายในการโอนตีบวกนะครับให้ดูเป็นตารางง่ายๆแล้วกันนะก็คือง่ายๆครับถ้าเราบวก 20 จะย้ายไปอีกชิ้นหนึ่งมันจะใช้ไดอาร์ 1,135 แต่ถ้าเกิดว่าบวก 21 มันจะใช้ 1,170 หมายความว่าทุก 1 บวกเนี่ยจะใช้ไดอาร์เพิ่มขึ้นทีละ 35 นั่นเองนะครับผมทุก 1 บวกนะฮะส่วนถ้าต่ำกว่าบวก 20 เนี่ยก็คือจะเป็นค่าเดิมนะครับผมแล้วก็บวก 99 เนี่ยจะอยู่ที่ใช้ไดอาร์ 3,900 นะครับอ่ะแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักของคลิปนี้ประเด็นหลักของคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่ 2 ที่เขาประกาศออกมาก็คือเรื่องของการปรับปรุงระบบเสริมพลังหรือว่าปรับระบบการตีบวกตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์นะฮะซึ่งอันนี้คืออะไรอันนี้คือตุ๊กตากันแตกที่เหมือนกับในเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาอ่านกันก่อนนะครับว่าผู้พัฒนาเขาบอกว่าอะไรบ้างนะฮะใน ni no kuni นะครับการเสริมพลังอุปกรณ์กำลังครองตำแหน่งปัจจัยสำคัญในการพัฒนาตัวละครโดยตั้งแต่เสริมพลังบวก 20 เป็นต้นไปทุกท่านจะได้สัมผัสกับระบบเสริมพลังที่ท้าทายยิ่งขึ้นนะฮะนั่นก็คือการเสริมพลังเวทมนต์ดำนะคือกูไม่ได้อยากท้าทายกูอยากแบบตีขึ้นนะ นะมันก็เป็นระบบที่เครียดมากๆนะครับสำหรับชาวนิโนะจริงๆนะครับการเสริมพลังเวทมนต์ดำเนี่ยได้ถูกออกแบบมาในรูปแบบเมื่อเสริมพลังสำเร็จก็จะได้ stat สูงขึ้นแต่ในทางกลับกันนะครับเมื่อเสริมล้มเหลวก็จะลดลงนะคอลัมน์ตรงนี้ที่2เนี่ยพารากราฟ2เขาบอกว่าถ้าตีติดบวก1ถ้าตีแตกลบ1อันนี้เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้นะฮะหลังจากปลดล็อกระบบดังกล่าวโซไดเวอร์หลายท่านก็ได้รับความเครียดนะฮะจากการเสริมพลังเวทมนต์ดำนะฮะยอมรับมาซะว่าใครเครียดบ้างผมละคนหนึ่งโคตรเครียดนะครับเป็นระบบตีบวกที่แบบ มันวนลูปแล้วมันไม่ได้อะ มันไม่มีหวังสักเท่าไหร่นะครับผมจนทำให้พี่น้องจาวี่เนี่ยกลายเป็นวายร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดใน ni no kuni ไปโดยไม่ทันตั้งตัวนะฮะ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาบอกมานะ เดิมทีนะครับการเสริมพลังเวทมนต์ดำได้ถูกวางแผนเป็นคอนเทนต์ระดับสูงที่มีความยากซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ในช่วงต้นของทีมผู้พัฒนานะอันนี้เขาก็บอกมาว่าช่วงเปิดเกมเนี่ยคือมันก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบสูงที่สุดและในการเพิ่มพลังเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยคือความต่างของค่าพลังเนี่ยระหว่างสายเติมกับสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยมันอยู่ที่การตีบวกล้วนๆของอื่นเนี่ยทุกคนเล่นมาพอๆกันอาจจะต่างกันสัตว์คงสัตว์ขี่อะไรว่าไปนะครับแต่ตีบวกเนี่ยเป็นตัวที่สร้างความห่างให้กับตัวละครมากแล้วโดยเฉพาะในเซิร์ฟ global ที่บวกไปได้ถึง 99 เนี่ยยิ่งห่างหนักเลยนะอย่างเกาหลีเนี่ยมันก็บวกตันกันแค่ 40 อะไรเงี้ยเลยทำให้ 20 กับ 40 เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบห่างกันเวอร์ขนาดนั้นประมาณนั้นนะฮะแต่เนื่องจากมีการเรียกร้องนะฮะให้มีการปรับปรุงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะเราจึงได้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเป็นภายในกันอย่างมากนะฮะและจะเพิ่มระบบตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์เข้ามาในการอัปเดตครั้งถัดไปเพื่อลดความเครียดในการเสริมพลังของโซไดเวอร์ด้วยนะฮะ ลดความเครียดก็มานะครับเมื่อเสริมพลังเวทมนต์ดำนะแล้วใช้ตุ๊กตาเนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ระดับเสริมพลังลดลงและไม่ถูกลบเวทมนต์ดำแม้ว่าจะเสริมพลังล้มเหลวนะฮะ เรากำลังวางแผนให้ตุ๊กตาเนี่ยได้จากการเล่นคอนเทนต์ภายในเกมได้อย่างเพียงพออยู่ครับโดยรายละเอียดเกี่ยวกับตุ๊กตาจะแจ้งให้ทราบภายหลังเนาะ ก็อันนี้เขาก็บอกนะว่าถ้าเราใช้ ตัวตุ๊กตาเนี่ยสมมุติเราบวก30เรายัดตุ๊กตาเราตีแตกเราก็ยัง30แล้วก็ติดคำสาปเหมือนเดิมมันก็จะทำให้เรารู้สึก safe ขึ้นอย่างน้อยตัวเราก็ไม่อ่อนลงวะนะฮะทีนี้ผมก็เลยอยากจะ พาเพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของเซิร์ฟเกาหลีครับว่าไอตัวตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ยในร้านค้าเนี่ยก็จะมีขายนะครับก็จะมีขายนะผมไม่แน่ใจว่าหน้าไหนแต่ว่า ผมเลื่อนเจออยู่นะครับมันจะมีขาย นี่นะฮะ ขอหาแป๊บหนึ่งนะ น่าจะหน้าแรกนี่แหละครับ นี่ฮะมันจะมีแพ็กเกจขายพวกนี้อยู่นะครับเป็นตุ๊กตาต่างๆนะครับผมแต่ทีนี้ในเกมทำยังไงนะครับในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมาที่พี่น้องจาวี่ครับจะมีเมนูให้ craft ขึ้นมา นี่ฮะพอเข้ามาเราก็จะเห็นว่าเราสามารถ craft ตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์ได้ นะครับซึ่งเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะครับจะต้องใช้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย3อย่าง 1 คือลูกแก้วนะครับสีม่วงตัวนี้2อัน 2 คือทั่งตีเหล็กนะครับ แล้วก็3เนี่ยก็คือหินตีบวกของนั้น3ชิ้นนะครับ แล้วการ craft เนี่ย ไม่ได้การันตีนะครับว่าคุณจะได้ตุ๊กตา 100% นะครับให้สังเกตภาษาเกาหลีข้างล่างเล็กๆนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมการ craft 1ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะ craft แล้วกลายเป็นตุ๊กตาจริงๆเนี่ย 12% 12% นะฮะที่คุณจะ craft มาเป็นตุ๊กตานะครับแล้วอีก 43% นะครับ ได้เป็นเหรียญตัวนี้คือเอาง่ายๆว่าถ้า craft เกลือมากเนี่ย ครั้งหนึ่งมันจะได้30เหรียญ คุณก็เก็บไปให้ครบ100เหรียญคุณก็จะ craft ตุ๊กตาได้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วอีก 45% เนี่ยคุณจะได้เป็นใบ clover 30 ใบ เนี่ยนะฮะนี่คือความยากของการ craft นะนี่คือความยากของการ craft นะครับผมซึ่งมันก็จะมี craft ได้2แบบสมมติว่าคุณ craft ตรงนี้มาแล้วเกลือได้เหรียญมาเนี่ย30 30 30คุณก็เอาเหรียญเนี่ยมา craft ตรงนี้นะครับก็การันตีไปเลยว่าได้แน่นอนนะครับส่วนลูกแก้วสีม่วงตรงนี้นะครับวิธี craft ก็คือใช้เจ้าตัวหินดำเนี่ยแหละในการ craft นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะจำกัดนะครับให้ craft ได้สัปดาห์ละ10ชิ้นนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็1ก้อนเนี่ย1ลูกแก้วเนี่ยใช้100หินดำนะครับเดี๋ยวผมลอง craft ให้ดูสัก2ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่ามันจะจำกัดอยู่นะโอเคสมมุติผม craft มาเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามา craft ให้ดูนะว่าผมจะได้ตุ๊กตาไหมหรือว่าผมจะได้อะไรนะเพราะมันมีโอกาสออก3อย่างนะโอเคเดี๋ยวเราลองมา craft ดูครับ 100,000 ทองนะฮะไปเลย เรียบร้อยครับ อย่างนี้คือไม่ได้นะทุกคนอย่างนี้คือได้ใบ clover 30 ใบนะครับผมนี่คือแตกนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองอีก ลองอีก2ไป ลองดูค่อยๆลองเฮ้ยผมมีทั่งตีเหล็กอันสุดท้ายแล้วนะน่าจะได้อีกรอบเดียวรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวลองดูปั๊บ นี่คือได้เหรียญนะครับโอเคครับก็พอได้เหรียญเนี่ยถ้าเก็บเหรียญครบ100คุณก็ craft ได้เลย1อันแต่ถ้าคุณจะ craft ตรงนี้แล้วให้มันออกมาเป็นตัวปั้งเลยเนี่ยคือโอกาสแค่ 12% เท่านั้นนะครับผมนะอันนี้คือระบบของเกาหลีนะครับก็ต้องบอกก่อนนะไม่รู้ว่าเข้า global มาเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้หรือเปล่าถ้าเป็นทรงนี้นะครับ มันก็ถือว่าจำกัดการ craft อยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ได้แค่ สัปดาห์ละประมาณ10นะครับผม10เนี่ยก็คือหมายถึง craft ได้5ครั้ง5ครั้งเนี่ยไม่รู้คุณจะออกตุ๊กตาหรือเปล่าหรือคุณอาจจะออกใบ clover หมดเลยแล้วคุณก็ไปทำให้บ้านฟูเนียเติบโตอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันจะหาเพิ่มจากช่องทางอื่นหรือยังไงได้หรือเปล่านะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสารแล้วกันนะเกี่ยวกับสารจากผู้พัฒนาล่าสุดนะครับเรื่องของตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยละกันนะถ้าชอบที่เป็นข่าวสารให้กับเกม ni no kuni อะไรพวกนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเกม ni no kuni Cross World ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ